ผมไม่ใช่หมอสัก ผมไม่ใช่หมอสัก ไม่ใช่เลย หมอสัก ช่างสัก อาจารย์สัก ช่างสักอาชีพ Tattoo artist ดูคลิปนี้จบเนี่ยคุณจะรู้เลยนะครับว่า ทั้งหมดเนี่ยมันคืออะไร นิยามของแต่ละคำมันคืออะไร สวัสดีครับ อยู่กับผมปืนจากร้านปืนแทททูเช่นเคยนะครับ วันนี้เดี๋ยวจริงๆอะเรื่องนี้ผมอยากพูดนานแล้ว หมอสัก ช่างสัก อาจารย์สัก ช่างสักอาชีพ Tattoo artist ดูคลิปนี้จบเนี่ยคุณจะรู้เลยนะครับว่า ทั้งหมดเนี่ยมันคืออะไร นิยามของแต่ละคำมันคืออะไร เดี๋ยวไปเริ่มกันที่คำแรกก่อนเลยครับ หมอสัก หมอสักจริงๆคำนี้มันยังไงดี คือหลายๆคนนะครับ ลูกค้าเคยเรียกผมว่าหมอสัก หมอสัก ไม่แน่ใจว่าทางภาคอื่นเขาเรียกว่าอะไรนะครับ แต่ที่ที่ทางภาคใต้ สุราษฎร์ กระบี่ พังงา มีหลายๆคนเนี่ยเขาเขาจะเรียกคำนี้ระนองโซนนี้นะครับ โซนนี้จะเรียกหมอสักบ่อยมากกับกับคนที่ทำงานสักนะ งานสักที่เป็นเป็นแฟชั่น เป็นศิลปะนะครับ เขาจะเรียกว่าหมอสัก เรียกคนที่สักเนี่ยว่าหมอสัก จริงๆจริงๆเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเลยว่าหมอสักคำว่าหมอสัก โอเคแหละตามความเข้าใจเขาอาจจะเรียกว่าหมอสัก แต่คราวนี้ความหมายจริงๆอ่ะที่เขาหมายถึงหรือคนที่เขาหมายถึงอ่ะจริงๆอ่ะคำว่าหมอสักเขาจะใช้เรียก ความหมายจริงๆเลยนะครับ ใช้เรียกคนที่สักยันต์แบบลงคาถาอาคม ไม่ใช่สักแฟชั่น ไม่ใช่สักงานที่เป็นศิลปะ ซึ่งคำว่าหมอสักจะใช้เรียกแทนคนนั้น อย่างคำว่าหมอคงมาจากคำว่า หมอ คนที่มีคาถาอาคม คล้ายๆอาทางภาคอีสานอาจจะเป็นหมอธรรม หรือหมอดูอะไรประมาณนี้ครับ สำหรับคนที่สักยันต์เขาก็เลยเรียกว่าหมอสัก สักยันต์ลงคาถาอาคมนะครับ ลงของมีอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งซึ่งผมไม่ใช่ คราวนี้เดี๋ยวมาดูอีกคำหนึ่งคำว่าอาจารย์สัก อาจารย์สักก็เหมือนกัน อาจารย์สักอาจจะใช้ได้สองอย่าง อาจารย์สักก็ในความหมายแรกก็อาจจะเป็นสักยันต์เหมือนกัน ซึ่งหลาย ๆ พื้นที่อาจจะเป็นทางภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยเขาจะเรียกคนที่สักยันต์หรือลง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 ยันต์ลงคาถาอาคมอย่างเงี้ยครับ ยันต์แบบมีคาถาอาคมเนี่ยเขาก็จะเรียกอาจารย์สัก ซึ่งคำว่าหมอสักอาจจะเรียกเฉพาะทางใต้ ทางนู้นก็จะเรียกอาจารย์สัก ซึ่งคำว่าอาจารย์สักเนี่ยก็จะใช้คำพวกนั้นแหละ แทนคนที่สักยันต์แบบลงคาถาอาคม เวลาเราเรียก คราวนี้ช่างสัก ความหมายคำว่าช่างสักนะครับ ช่างสัก ช่างสักจริงๆแล้วก็คือคนที่ทำงานศิลปะ แบบ เป็นงานต่างๆ งานฟ้อนต์งานสักงานรูปนู่นรูปนี่ทั่วๆไปอย่างเงี้ยครับ ที่เป็นงานศิลป์ ศิลปะนะครับ อันเนี้ยก็จะเรียกว่าช่างสัก ซึ่งจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าช่างสักอาชีพก็ได้ครับ ช่างสักอาชีพก็หมายถึงว่าคนที่ประกอบอาชีพเป็นช่างสัก เลย อันเนี้ยเขาจะเรียกช่างสักอาชีพ ทำงานสักเป็นหลักเป็นอาชีพหลักอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยเรียกช่างช่างสักอาชีพ ซึ่งคำว่าช่างสักหรือช่างสักอาชีพเนี่ย อย่างเดียวเลยที่เขาทำก็คืองานสัก ที่เป็นศิลปะเท่านั้น ถ้าจะสักพวกยันต์ก็อาจจะมีบ้าง ร้านอื่นผมไม่รู้นะครับ แต่ว่าที่ที่ร้านผมเนี่ยที่ผมทำเองเนี่ย คือมีมีบ้างเหมือนกันสักยันต์แต่เราไม่ได้สักในรูปแบบของการลงคาถาอาคม ไม่มีคาถาอาคมอะไรอะไรเลย แต่จะสักในรูปแบบของ เป็นงานศิลปะ ซึ่งมันอยู่คู่กับคนไทยมานาน เสียมากกว่า สักเป็นงานด้านศิลปะมากกว่า ไม่ได้ลงคาถาอาคมนะครับ ก็สักสักแบบสวยงาม บางคนที่มาสักก็เขารู้อยู่แล้วว่าไม่มีคาถาอาคม แต่เขาก็แค่อยากมียันต์เป็นเป็นความสวยงามเป็นลายไทยเป็นงานไทยอย่างเงี้ยครับ คราวนี้คำว่า tattoo artist อีกอย่างนึง tattoo artist จริงๆก็คือช่างสักหรือช่างสักอาชีพนี่แหละครับ หรือศิลปินที่ทำงานสักนี่แหละ อ่า เพียงแต่ว่าเป็นชื่อสากลของที่ต่างชาติเขาเรียกกัน หรือทั่วโลกเขาเรียกกัน tattoo artist ซึ่งคนไทยบางคนก็รู้จักกันอยู่แล้วครับ แต่ว่าในในในสังคมเนี่ย คราวนี้เดี๋ยวจะมาตีความอีกทีหนึ่งว่าหมอสัก อาจารย์สัก ช่างสัก ช่างสักอาชีพ tattoo artist ถามว่ามันต่างกันตรงไหน จริงๆทุกคนทำงานสักเหมือนกัน แต่แค่ชื่อเรียกไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง คราวนี้ผมก็จะบอกว่าอย่างอย่างผมอย่างผมเองเนี่ย ผมจะรู้สึกแบบ ขำตัวเองทุกครั้งที่มีคนเรียกผมว่าหมอสัก ซึ่งจริงๆมัน ผมไม่ใช่หมอสัก หมอสัก คือผมไม่มีคาถาอาคมไงครับ สักยันต์ก็จริงมีบ้าง แต่ว่าไม่มีลงคาถาอาคม คือจะบอกว่าเป็นหมอสัก ก็ไม่ใช่ ซึ่ง จะบอกยังไงดี คือหลายคนก็จะได้จำแนกถูก ถ้าถ้าดูคลิปนี้แล้วเข้าใจนะครับ ก็จะได้จำแนกถูกว่า อ๋อหมอสัก หมอสักก็จะแบบอาใช้เรียกคนที่สักยันต์ดีกว่า ซึ่งเขาก็มีคาถาอาคมมีอะไรก็ ทำนองทำนองนั้น ก็แยกประเภทไป อย่างผมเนี่ยอาเรียกช่างช่างสักเฉยๆก็ได้ เรียกช่างเฉยๆก็ได้ บางคนก็เรียกชื่อไม่ได้เรียกช่าง แต่ว่าแค่จะบอกว่าอย่างอย่างผมเนี่ยเป็นช่างสักอาชีพมากกว่า ไม่ไม่ใช่หมอสัก แล้วก็ไม่ใช่อาจารย์สักด้วยครับ แต่วันหนึ่งวันหนึ่งถ้าผม อาเปิดสอนสอนสัก แล้วมีคนมาเรียนสมมุตินะ มีคนมาเรียน เขาอาจจะเรียกผมอาจารย์ อันนั้นก็ไม่ผิดนะครับ อาจารย์ แต่ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่อาจารย์สักที่หมายถึงการลงของอยู่ดี อาจารย์ก็คือหมายอาจารย์ที่แบบให้ความรู้ ให้อาชีพอย่างเงี้ยครับ สอนให้เราให้มีความรู้ให้เอาไปประกอบอาชีพอย่างเงี้ยอ่ะคนที่มาเรียนก็อาจจะเรียกอาจารย์เรียกครูอันนี้ก็แล้วแต่ครับได้เหมือนกัน ทีนี้ ชัดเจนนะครับ ว่า หมอสักคืออะไร อาจารย์สักคืออะไร ช่างสักคืออะไร ช่างสักอาชีพคืออะไร tattoo artist คืออะไร หลังจากนี้ หวังว่าคงจะไม่มีใครเรียกผมว่าหมอสักอีกนะครับ ผมไม่ใช่หมอสัก ผมไม่ใช่หมอสัก ไม่ใช่เลย โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย